เค สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการเล่นในตัวสำหรับส่วนของอัปเดตใหม่ของ forsaken นั่นเองนะครับซึ่งซึ่งเอ่อมันเป็นฮาโลวีนอีเวนต์นะครับ ซึ่งมันก็นี่มีของให้เก็บเอาไว้ซื้อ skin ด้วยนะครับ พวกเนี้ยซุก้าอะไรเนี่ยมันคล้ายๆลูกอมละมั้งครับ ซึ่งตัวที่ผมจะมาเล่นในวันนี้มีอยู่สองตัวนะครับ อย่างตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่อย่างเจ้าเอ่อ ที วี Woman ผมเรียกอย่างนั้นนะ เออก็ก็ไม่รู้นะ เราเราเรียกเขาว่า ที วี Woman ก็เอาเป็นว่า ที วี Woman เนี่ย เออหรือว่าคุณหัวทีวีเนี่ย ที่แกจะมี skill หลัง skill โอ้ยรัดฮาวเอ้ย มันได้ผมโดนเกียร์แล้วไงทุกคนเอาเรามาอยู่ตรงนี้สี่โซนของเรา นี่ไง เอ้า เฮ้ย อ๋อ มีทัศน์อันนี้ใช่ แล้วเราก็ติดสถานะ คือไอ ที วี Woman เนี่ย คือถ้าเราค้างค้างใช่ไหมทุกคน ไม่ดิ เวลาใช้สเก็ตบอร์ดอะเราจะแบบขยับไม่ได้ มันเป็น bug ครับ เนี่ยมันเป็น bug ขอย้ำว่ามันเป็น bug นะทุกคน ใครเล่นเจ้าตัว veeronica อะน่าจะชื่ออย่างนี้ มันจะมีการ bug เกิดขึ้นนะครับ คือเวลาเรากดใช้สเก็ตบอร์ดหรืออื่นๆ อะไรก็ช่าง แล้วสมมุติอะคุณคุณกดออกจากการใส่การขี่สเก็ตบอร์ด คุณจะติด bug ทันทีนะครับ ขอย้ำเลยว่าคุณจะติด bug bug ในที่นี้ก็คือ bug ที่แบบขยับตัวไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเออใช้สเก็ตบอร์ดใช้ระวังระวังหน่อยด้วยกันนะครับ อย่าอย่าใช้โง่นะ ใช้โง่ก็คือ อืมก็ตู้เย่นะครับ ขอย้ำ veeronica มันยัง bug bug อยู่นะครับ ต้องรอผู้พัฒนาเขาแก้อะไรอีกนิดนึงคือถ้าเป็นแบบนั้นคือตายอย่างเดียวครับยกเว้นแต่ killer ปล่อย แล้วก็เออ veeronica นี่มันจะมีอยู่สามความสามารถนะ ความสามารถแรกเป็นรูปผีนะนี่เป็น skill ที่มันจะทำให้เขาเรียกว่าเวลาเราชนกับสิ่งของอะมันจะจุก killer ได้นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเราใช้ขี่สเก็ตบอร์ดชน killer เราก็จะได้ตังค์นะครับ แต่ไม่ได้ทำ damage อะไรนะครับ skill ที่สอง skill ที่เป็นโล่อะทุกคน อันนั้นจะเป็นการพุ่งชน killer ให้ออกจากห่างจากเรา แต่ถ้าชนปุ๊บติด bug ก็ตายตู้เย่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นชนอย่างมีสติ เอาสักอยู่ชั้นสองอย่างเงี้ย รอจนกว่า skill สเก็ตบอร์ดจะอันนี้ ส่วนนี่ก็คือ skin ใหม่ของ วัน เอ็กซ์ วัน นะครับทุกคน ซึ่งมันก็จะเป็น skin เอ่อ skin คล้ายๆเขาเรียกว่า skin อะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ skin Milestone ใหม่นะครับ กับจอห์นโด ส่วนใครที่เป็น main โนริก็นั่งร้องไห้ไปนะครับ โนริยังไม่มี milestone เหมือนเดิมอุ้ยปลามาเยอะด้วยนั้นนั่นน่ะ อย่าอย่าเราเป็นแค่อากาศครับ อย่าสนใจผมเลยก็นี่แหละนะความสามารถของ veeronica ซึ่งถือว่าโกเอาเรื่องนะเฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นพี่ใจเย็นเย็นพี่ทำอะไรพี่ใจเย็นเย็นเราคุยกันได้ไหมผมเป็นแค่ ที วี Woman เอ้ย veeronica ใช่ผมไรพิษภัย ผมจะโดนฆ่าคนแรกอย่างนี้ไม่ได้นะทำไมคนต้องเลงเราด้วยอ่ะเราไม่เข้าใจ veeronica ผิดตรงไหนแค่ killer บอกผิดทุกตรง โอ้ นี่เดี๋ยวต้องเจอ guest หกหกหกแล้วครับ คือ veeronica นี่เป็นตัวที่ผมไม่เข้าใจนะ มันหนักกว่าทูไทม์อีก มันโดนเลงคนแรกตลอดเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นใครใช้ veeronica ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ มันเป็นตัวที่ killer เกลียดเกลียดเกลียดมากๆ แล้วมันเป็นตัวที่ใช้งานยากนะครับ คือมันมันเล่นยากกว่า guest อีกอะ พูดจริงนะเนี่ย ถ้าความรู้สึกตอนเล่นครั้งแรกกับ guest นี่คือ ต่อให้ veeronica เรารู้ skill มานิดหน่อย ก็ช่วยอะไรไม่ได้
ความ
คิดวิเคราะห์แยกแยะของคุณนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณจะเล่น veeronica ก็ หัดใช้อย่างมีประโยชน์ นะครับ ขอย้ำว่าหัดใช้อย่างมีประโยชน์ ส่วนตอนนี้ก็เกมก็ยัง bug ๆนะ อย่างนี้ โอ้โห ตรงนี้ยืนได้ไงเนี่ยพี่ วันเอ็กก็ออกไม่ได้ ติด bug มูฮ่าฮ่าฮ่า เขาเรียกว่า veeronica ตามตามตามสนองนะครับ อ้าวหลุดได้ สงสัยเขาขี้เกียจหลุดมั้ง เห็นว่าเอ้ยยืนได้เท่ดี <laughs> จะบ้าเหรอ คือถ้าตัวว่าไปยืนอย่างนั้นแล้วเจอกับวันเอ็กจริงก็
เออ
ซูหวานเจี๊ยบนะ เพราะว่าวันเอ็กมันต้องยืนตีเท่านั้นอะโอ้โหปาไม่ได้ปาได้จากไอ้ตรงเนี้ยเออ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ ใครจะเล่น veeronica ก็คือคุณโดนเล็งคนแรกนะครับ ขอย้ำเลย ไว้ยิงไม่โดน <laughs> วันเอ็กบอกไม่ แต่เหมือน skin วันเอ็กกับเออจอห์นโดนี่จะปรับเปลี่ยนมาให้เข้ากับธีมฮาโลวีนเฉยๆนะครับ อือฮึ ก็สมควรนั่นแหละ ไอ้ skin พวกนี้ยังเท่กว่า Milestone ของอันเก่าอีก จอห์นดำ ยังจำได้จอห์นดำครับ อือหือ จังหวะนี้ก็เพราะฉะนั้นเลยว่า guest หกหกเนี่ยมันเป็นตัวที่โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ ผมเล่นครั้งแรกผมก็ชนะ ไม่ใช้คำว่าเล่นทุกครั้งชนะทุกครั้งยกเว้นเล่นกับเพื่อนผมตานั้นนะ <laughs> อันนั้นคือ มันมันต้องมี ทักษะนิดนึง โอเค ส่วน Slasher กับ Cool Kid ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มันมีโทเค็นใหม่ ซึ่งมันเป็นโทเค็นเอาไว้ซื้อ skin เฉยๆนะครับ โดย skin มันก็จะอยู่ตรง นี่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 ตรงนี้ทางอีเวนต์นี่เลยนะครับ นี่ผมมีอยู่ skin หนึ่งนะครับ เป็น skin ของพี่เชดเลกกี้เรานั่นเองนะครับ skin ซอมบี้เชดเลกกี้ ซอมบี้อีเลเก้เฮ้ยอีเลเก้ จะบ้า ส่วน แถบนี้ก็มีการ remodel ใหม่นะครับ remodel หน้าปกเนี่ยตรงเนี้ยใหม่เฉยๆนะครับ อ๋อนุก็รีเหมือนกันนะครับ นี่ milestone หนึ่งหรือก้าวหน้าหนึ่งเนี่ยก็ดู ส่วน veeronica มี skill เพิ่มเลือดด้วยนะคะ จะเหมือนกับเชเลกี้หรืออีเลียสหรือทุกตัวแต่มันจะเป็นการฮิวเลือดที่น้อย ยี่สิบ บวก หรือประมาณ สิบ บวก นั่นแหละ มันแล้วแต่แบตเตอรี่ที่เรามีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปสอนเล่น แต่ขอเถอะ อย่าเล็งผมคนแรกได้ไหมอ่ะ คืออาจจะเพราะว่าผมเป็นแค่ veeronica day one นะครับ เลยเรียกว่านั่นแหละครับ ตายคนแรกเสมอเลย killer อาจจะบอกว่าไม่ได้ ถ้าให้คนเล่นตัวเนี้ยจนชำนาญมันจะแข็งแกร่ง อย่างนี้หรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้ ส่วน guest หกหกอันนี้คือคนเล่นไม่เป็นก็โหดได้ครับ มันโคตรโหด skill ทำความเข้าใจง่ายมาก อย่าง skill คำรามอย่างเงี้ย skill พุ่งอย่างเงี้ยถ้ากดค้างก็เป็นแค่การกระโดด เนี่ย เนี่ย เล่นไม่เป็นตาย คือเราเราไม่ได้เจอ killer ที่โหดเลยนะครับ ผมที่จริงถ้าผมใช้ตัวอื่นก็ชนะเขาได้แหละ แต่ว่าเราเราต้องการจะเล่น veeronica นะครับ แล้วตายคนแรกเสมอเลยซึ่งเป็นตอนแรกเหมือนจะมีให้การกระโดด แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นการเด้งแทนนะครับ ไม่งั้นวันเอกร้องไห้นะครับ เพราะว่าเออมันกระโดดได้นั่นเองนะครับ ผู้พัฒนาเขาเลยต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ว่า ห้ามกระโดดใช่ ห้ามกระโดด แต่ guest หกหกยังกระโดดได้นะ นอกนั้นก็กระโดดไม่ได้แล้วครับ หรือว่ามันต้องมี trick ยังไงก็ไม่เข้าใจไม่ทราบนักเหมือนกันนะครับ เพราะว่า veeronica ผมไม่เข้าใจ โอ้วันเอ็กช่วงนี้มีแต่คนใช้วันเอ็กผม I hate วันเอ็กไปแล้วล่าสุดนะครับ เพราะว่าวันเอ็กมันฆ่าเราคนแรกอะ <laughs> วันเอ็กเกลียดเรานะครับ เราก็ไม่เราก็เกลียดวันเอ็กเหมือนกัน เพราะว่าวันเอ็กเกลียดเรา เลเวลก็นั่นแหละ อย่าถามหาเลเวลจากผมนะครับ ส่วนแบตเตอรี่จะได้มายังไง อย่างแรกได้ตังค์ได้ตังค์ครับ ได้ตังค์ก็คือได้แล้วนะ อย่างเช่นพวกแบบเราเราทำอย่างชนเอาเอาสเก็ตบอร์ดชน killer อย่างเงี้ยก็นับว่าได้แล้วนะครับ นับว่าได้แล้วนะครับ โอ้โหปลานี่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 ใจเย็นๆโอ้โหซอมบี้เชเลกี้ไปแล้วครับ ล่าสุด ผมว่าจะมานั่งเก็บไอซูก้านี่นะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆอาเกตไปที่อื่นเกต โดนไล่คนแรกตลอดเลยอ่ะ ก็เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ แล้วถ้าเราอยากรู้ตำแหน่งโปสเตอร์ที่เราวาดไว้นะครับ ก็แค่ทำการหยิบหยิบสเปรย์ขึ้นมานะครับ หยิบสเปรย์มันก็จะมีตำแหน่งบอกว่า เอ๊ะ อยู่ตรงนี้นะพี่จ๋า พี่จ๋าไปได้เลยนะครับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะกระจายกระจายกันเถอะ อืม เพราะว่า ส่วนสเก็ตบอร์ดนี่คือถ้าจะใช้ได้ก็คือเราต้องมี stamina ค่อนข้างที่จะ เยอะ ขอย้ำว่าเยอะนะคะ ไม่ใช่น้อยๆก็ใช้ได้ อ่ะ เราฉีดตรงนี้ด้วยกัน นี่นี่มา ชุบชุบชุบเรียบร้อย ครบแล้ว ได้สามจุดถ้วนนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็อย่าใช้ในทางที่ผิดไปฉีดห้ารอบนะครับ ฉีดอย่างนั้นมีแต่จะโดน killer ฆ่าบาดคอตายนะครับ ส่วนผมแนะนำนะครับ ถ้าจะปรับไว้ผมแนะนำให้ปรับเป็นเกาะหรือกัน เกาะนะ ส่วนท่าเนี้ยกับไอผีเนี่ยไม่มีอะไรมากครับ ถ้าคนอยากจุกก็ปรับผีได้เลยนะ ส่วนไอ skill เนี่ยที่มันเป็นรูปอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจให้กระโดดเหรอ หรือพุ่ง หรือว่า sigma sigma boy ไอเกาะเนี่ยผมรู้ดีสุดกับไอผีเนี่ยคือผีเนี่ยมันก็จะทำการปงเป้งปังอย่างนี้ ก็ให้ทุกคนทำความเข้าใจอย่างนั้นด้วยกัน ส่วนถ้าเป็นเกาะนะครับ ก็พุ่งใส่นะครับ ช่างมันไม่ต้องสนอะไรมากครับ พุ่งใส่ไปเลยนะครับ ส่วนเจ้าซูก้านี่ก็ดูจากความยาวของหัวนะ ยิ่งหัวยาวก็ยิ่งได้เยอะนะครับ เพราะเมื่อกี้มีหัวสั้นกับหัวเล็ก เอ้ยหัวยาว นั่นนั่นหัวเล็ก หัวเล็กอันนั้นน่าจะได้หนึ่งนะครับ อืมหัวเล็กน่าได้หนึ่ง อ่ะได้สาม ได้สาม ที่สาม เยอะจังอ่ะ ว่าเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะมีแบตเตอรี่นะ ซึ่งของผม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อนยิ่งปั่นไฟอะอารมณ์แบบคือคุณยิ่งปั่นไฟคุณได้เลือดเลือดเพิ่ม จากมีร้อยนึงมีบวกอีกหกหกก็ ร้อยหกสิบหกคือถ้าหลอดหลอดเต็มอะคือ รับไปเลยเลือดสองร้อยเป็นตัวที่เลือดเยอะที่สุดในเกม แต่คุณต้องชาร์จเอานะ เลือดมันก็เหมือนแบตเตอรี่นั่นแหละครับ ใช่ พูดอย่างนี้นึกถึงอะไรเลย ส่วนเออเวลาเรากดใช้ท่าผีแล้วมันพุ่งชนอะ ตรงสเก็ตบอร์ดใช่ไหมมันก็จะทำการเออลดเลือดตัวคุณ มันถึงได้มีแบตเตอรี่ไง เหมือนแบบชนชนกำแพงแล้วสมองเสื่อมอย่างเงี้ยอะ ประมาณนั้นเลย sixer เออ ใช่ เป็นว่าเดี๋ยวผมบอก skill คร่าวๆของ guest หกหกหกให้ทุกคนฟังกันด้วยกัน guest หกหกหกนะครับ skill แรกเป็น slash ตีเป็น เอ โอ อี ใครอยู่ด้วยกัน โดนโดนนะโดนนะโดนตบคู่เลยแบบอารมณ์แบบคุณมีสี่มืออย่างเงี้ยตบหมดไม่สนลูกใครอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ยี่สิบนะถ้าเป็นแต่ก่อนอันนั้นคือของแอดมินครับแอดมินเขาปรับ damage แรง คนเลยอยู่ แอล เอ็ม เอส ไม่ได้ไงเพราะ damage มันแรงแรงแบบแรงมาก แบบใครโดนนี่ร้องเลยอะร้องอ้า อย่างนั้นอะ sixer ไม่ใช่เรา skin เหมือนนะแต่ไม่ใช่ โอ้ ก็ขอฉีดสเปรย์ไว้ตรงนี้หวังว่า sixer จะไม่กระโดดมา ส่วน skill ที่สองนะครับคือ skill อันนี้เป็น skin เอ้ย skill เออมันกระโดดมาไหม มันไม่กระโดด โอ้ โอ้พี่พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆอ๋อไปไล่อีโอ้เออเออโดนด่าอีกแล้วอ่ะ จะล้างแค้นให้หมดเลยใครทำกับเราไว้อย่างเงี้ย โดนนะ โห จะตายแล้วพี่เชลกี้ หิวละ เนี่ยหิวก็แบตเตอรี่ด้านบนก็จะลดลง โอ้ย โอ้ย โอ้อาจจะเป็นเพราะว่า veeronica นะครับหิวเลือดได้นะครับ killer เลยบอกว่า ฆ่ามันฆ่ามันอย่าให้มันมีชีวิตรอดอย่างนี้หรือเปล่าครับก็เป็นไปได้นะแต่เพื่อนไปที่อื่นไปที่อื่นใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเพื่อน เราบิด โอ้หวังว่าเพื่อนจะไม่มาตามหาเรานะครับเราเราไม่อยากเจอเพื่อนนะตอนนี้ โอ้เชลกี้ตุ้ยเย่ ลิเลียสทำไมนายไม่ช่วยคนอื่นเลยอะ เอา โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้เขาเจอเรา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  เราต้องมี step โอ้โหเขาดักเขาดักเขาดักอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติด นี่ไงชนชนอ่านี่ bug bug เรียบร้อยเรา bug เรา bug เราตายเราตายอือหือผักผักเออตาย ก็สเก็ตบอร์ดอยากจะบอกแอดมินหรือผู้พัฒนานะครับ แก้ให้หน่อยดีเฟอร์ <laughs> แก้ให้หน่อยครับ คุณแอดมิน มันมันเหลี่ยมมากเลยอ่ะ ใช่แล้วครับ มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมมากครับสำหรับ veeronica นะครับ ก็เพราะฉะนั้นชนไปแล้วมันทำไมมันเดินไม่ได้อะนั่นแหละ ปกติชนได้มันควรจะวิ่งวิ่งได้นะ วิ่งไม่ได้ด้วย <laughs> เดินได้อย่างเดียว ก็ตู้เย่สิครับรออะไร เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับ คืออย่าหาทำนะ อย่าหาทำอย่าใช้สเก็ตบอร์ดต่อหน้า killer ดีกว่า จะใช้วิ่งหนีอย่างเงี้ยเออยังพอได้ อย่างน้อยยื้อชีวิตแป๊บนึงไงเออ แต่อันนี้พุ่งชนแล้วก็ตายเย่ตายเย่เลย <laughs> เอาเป็นว่า เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเป็น killer guest หกหกหกกันเลยนะครับทุกคน อ่ะ ไปกัน